ครับสมาชิกครับวันนี้ผมจะมาตั้งเป้านะครับมาตั้ง scope นะครับผมจะตั้งตัว scope ติด scope ตัวนี้นะครับตัว สายล่านะครับเพื่อนๆครับจะเป็นบอลจะเป็นข้างหน้าก็จะเป็น ตัว วาล์วออโต้นะครับด้านหลังก็จะเป็นบอลวาล์วติดกล้อง scope ครับวิธีการตั้งตั้งกล้อง scope ครับตั้งยังไงครับวันนี้ผมจะอธิบายเพื่อนๆให้เข้าใจได้คร่าวๆนะครับนะก็มาดูครับ สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับอ่ะก็ตามบทคลิปที่ผมบอกไปครับอ่ะวันนี้ผมจะมาตั้งกล้อง scope นะครับอ่ะกับตัวเจ้าสายล่าตัวนี้นะครับอ่ะตัวนี้ต้องไปทำสีอีกนะครับอ่ะตั้งกล้องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับอ่ะตั้งกล้อง scope ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนก่อนที่จะทำไปทำสีนะครับเพิ่มที่ครับอ่ะ ตั้งเสร็จแล้วค่อยไปทำสีนะครับเพิ่มที่ครับอ่ะอันนี้ผมจะไปทำสีดำด้านนะครับอ่ะเอาไว้เล่นๆที่บ้านนะครับเพิ่มที่ครับอ่ะก็วิธีการตั้งกล้องครับอ่ะก็อันดับแรกครับเราต้องติดกับราง scope นี่ก็เสร็จก่อนครับตัวนี้จะเป็นรางอ่าสิบเอ็ดมิลนะครับเพิ่มที่ครับตั้งกล้องตัวนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับอ่ะ นะครับ จะเป็นตัวยี่ห้อนี้นะครับอ่ะขยายสามถึงเก้าเท่านะครับอ่ะหน้าเลนก็คูณสี่สิบนะครับเพิ่มที่ครับอ่ะก็เราต้องเปิดฝาก่อนครับอ่ะมันจะมีฝาอยู่สองฝาอย่างนี้นะครับอ่ะฝาตัวนี้นะครับอ่ะ จะเป็นฝาปิดตัวตั้งกล้องนะครับอ่ะก็จะเป็น อ่า จะเป็นตัวที่เป็นปากแบนนะครับใช้ไขควงปากแบนเพื่อจะมาปรับนะครับปรับบนขึ้นลงนะครับแล้วก็จะเป็นซ้ายฝาอย่างนี้ ข้างหน้านะครับข้างหน้าผมจะใช้ ท่อนะครับท่อก็ต่อตรงครับหนึ่งนิ้วครึ่งครับมาสวมเพื่อครอบนะครับเพื่อบังแสงนะครับผมก็จะใช้สีสเปรย์ดำด้านครับมาพ่นให้มันเหมือนกับตัวกล้องนะครับเพื่อที่จะให้เหมือนกับตัว scope นะครับก็มันจะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็มันจะช่วยลดบังแสงแดดแสง เวลาเราไป ยิงเป้าซ้อมเป้าในเวลากลางกลางวันนะครับเพื่อนพี่ครับก็ เดี๋ยวผมจะมาตั้งกล้องง่ายๆกับเพื่อนๆได้ดูครับก็อันดับแรกครับที่ต้องเตรียมก็คือ ตัวที่เป็น ไขควงปากแบนนะครับไขควงปากแบนเพื่อเราจะมาปรับ ตัวนี้นะครับปรับขึ้นบนลงล่างแล้วก็ซ้ายขวาอีกด้านข้างหนึ่งนะครับเพื่อนพี่ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็อยู่ในกล่องครับเพื่อนพี่ครับมันก็จะเป็นอ่า เป็นหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมที่จะ มายึดกับขากล้องด้านนี้นะครับเพื่อนๆครับเพื่อจะยึดขากล้องนี้นะครับเพราะเวลาเราตั้งกล้องเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเวลาเราจะขนย้ายครับเราต้องถอดกล้องออกนะครับนะเพราะเพื่อนๆสมาชิกต้องเข้าใจด้วยว่า งานนี้งานมันจะเป็นงาน พี วี ซี นะครับมันไม่ได้เป็นงานเหล็กนะครับเพราะว่าถ้าเป็นงานเหล็กเราไม่ต้องถอดก็ได้นะครับพอเป็น พี วี ซี ครับมันเป็นอะไรครับพอเราไปขยับนะครับ ไปขยับวางไม่ดีอย่างนี้ครับ พี วี ซี โครงขายึดตรงนี้นะครับมันไม่อยู่นะครับเพราะว่ามันไม่แข็งแรงไม่เหมือนกับเหล็กนะครับอันนี้เป็น พี วี ซี นะครับเวลาเราจะใช้งานเราก็มามาประกอบเอานะครับปุ๊บครับพอใช้งานเสร็จปุ๊บเราก็ต้องถอดออกครับเพื่อป้องกันไม่ให้ศูนย์มันคลาดเคลื่อนนะครับปุ๊บครับก็เราต้อง mark ตำแหน่งไว้ด้วยนะครับว่าเราจะยึดจุดจุดตรงไหนนะครับนะ เข้าใจนะครับปุ๊บครับตัวนี้จะเป็นงาน พี วี ซี นะครับขาข้างกล้องเรา เราต้องถอดออกทุกครั้งเมื่อใช้งานเสร็จนะครับและเวลาจะใช้งานเราก็ต้องเอามาใส่ประกอบเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับตรงตำแหน่งของมันนะครับเดี๋ยวผมจะ mark ตำแหน่งไว้อีกครั้งหนึ่งให้ตั้งกล้องให้เสร็จก่อนนะครับเปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับแล้วก็ทวมเตรียม ไขควงปากแบนเอาไว้เพื่อจะปรับนะครับวิธี ตั้งง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับตั้งเป้าที่ระยะสิบเก้าหรือว่าสิบเมตรก่อนนะครับเพื่อนๆสมาชิกเห็นไหมครับเป้าด้านหน้านะครับตั้งระยะใกล้ก่อนนะครับพอยิงเข้าเป้าปรับกล้องเข้าเป้ามันเข้าเป้าจุด X แล้วเราก็ต้องไปขยับไประยะที่ยี่สิบเมตรหรือสามสิบเมตรหรือว่าสี่สิบเมตรครับแล้วแต่ท่านจะเลือกใช้นะครับแต่อันดับแรกครับตั้ง นะครับวิธีตั้งก็คือตั้งให้มันได้อยู่ที่ระยะสิบเมตรก่อนนะครับหลังนั้นก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกคงจะเข้าใจนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นก่อนนะครับตัวนี้เล่นยังไงสมาชิกบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ครับเพื่อนๆสมาชิกครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพานท้ายนะครับพานท้าย เป็น แสงจะย้อนขออภัยด้วยครับพานท้ายก็จะเป็นตัว จะเป็นไวเปอร์เหมือนเดิมครับตอดประกอบได้เหมือนเดิมนะครับก็บิดตอดได้เหมือนเดิมครับแค่ตบบิดอัดเข้าไปนะครับก็จะให้เข้าล็อกอย่างนี้นะครับลำกล้องก็เหมือนเดิมครับลำกล้องก็ตัวนี้จะเป็นแปดมิลหรือห้าทับสิบหกครับถ้าท่านจะเปลี่ยนลำกล้องก็ได้ครับหกมิลแปดมิลสิบมิลสิบสองมิลแล้วก็สิบหกมิลสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมดห้าเบอร์นะครับแค่บิดลำกล้องครับบิดแล้วก็ถอดออกนะครับดึงออกนะครับก็อยากจะได้ลำกล้องไหนก็มาใส่เหมือนเดิมครับสอดเข้าไปในข้ามปูนะครับแล้วก็ให้ลงกับตัวล็อก ข้องอเหมือนเดิมครับจากนั้นก็กดบิดอัดดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับแล้วก็จะมันจะล็อกอยู่นะครับเพื่อนๆครับแล้วทีนี้ตัวนี้จะเป็นวาล์วออโต้นะครับเพื่อนๆครับตัวนี้จะเป็นวาล์วออโต้มันจะง่ายกว่าสายล่ามันจะง่ายกว่าถ้าเป็นบอลวาล์วสายล่ามันจะช้านะครับถ้าเป็นวาล์วออโต้มันจะเร็วกว่าตัวนี้ อ่ากดแก๊สแค่สองครั้งนะครับเพื่อนพี่ครับแต่ถ้าเป็นบอลวาล์วกดแค่ครั้งเดียวนะครับนะผมบอกเคยทำคลิปไปแล้วว่าบอลวาล์วกับวาล์วออโต้ครับอ่ะบอลวาล์วจะประหยัดแก๊สกว่าวาล์วออโต้วาล์วออโต้มันจะเปลืองแก๊สกว่าบอลวาล์วนิดนึงนะครับนะจากบอลวาล์วเราฉีดแค่ครั้งเดียวแต่ว่าตัวนี้เราต้องฉีดสองครั้งนะครับนะ วิธีการเล่นนะครับอ่ะเปิดวาล์วหลังก่อนนะครับ เปิดวาล์วหลังนะครับอ่ะถ้าไม่เปิดเดี๋ยวมันจะล็อกลูกไม่อยู่ครับต้องเปิดวาล์วหลังก่อนหลังจากนั้นครับใส่ลูกเหล็กห้าทับสิบหกหรือว่าแปดมิลครับอ่ะส่ง ลงตรงปลายลำนะครับอ่ะ ก็มันจะล็อกหนังแก๊กอย่างนี้ครับอ่ะแล้ววิธีฉีดแก๊สสมาชิกก็เป็นปัญหาบ่อยเหลือเกินนะครับอ่ะก็บางท่านมือใหม่ไม่รู้ว่าฉีดแก๊สฉีดยังไงครับอ่ะคว่ำในลักษณะนี้ครับอ่ะเอาปลายกระบอกชี้ลงดินเหมือนเดิมนะครับผมชี้ครับอ่ะปลายกระบอกชี้ลงดินเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ชี้ ถ้าตั้งตั้งนอนอย่างนี้นะครับอ่ะหรือว่าตั้งให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับอ่ะฉีดแก๊สเข้าไปมันจะเป็นน้ำนะครับอ่ะมันเลยเวลาเราไปยิงมันจะไม่ติดนะครับอ่ะกลัว spark จะไม่ติดเพราะเป็นน้ำน้ำน้ำแก๊สมันจะเข้าเยอะกว่าอากาศนะครับอ่ะแล้วทีนี้มันจะทำให้การสมส่วนของแก๊สกับอากาศไม่ได้นะครับอ่ะเราต้องคว่ำปืนในให้กระปลายกระบอกชี้ลงดินอย่างนี้ตลอดนะครับสำหรับกระป๋องแก๊สนะครับอ่ะฉีดแก๊สครับอ่ะตัวนี้ผมบอกแล้วว่าออโต้ครับอ่ะมันฉีดสองครั้งครับอ่ะวิธีฉีดดูนะครับกดแก๊สนะครับ หนึ่ง สอง ครับสองครั้งนะครับหลังจากนั้นก็ปิดวาล์วหลังนะครับอย่าลืมฉีดแก๊สเสร็จปุ๊บทุกปุ๊บทุกครั้งครับต้องปิดวาล์วหลังด้วยถ้าไม่ปิดวาล์วหลังครับ ลูกนะครับเวลามันเวลามัน spark แล้วมันจะพุ่งออกมาทาง ทางวาล์วนะครับเราต้องปิดวาล์วหลังตลอดนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ยิงได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการเล่นนะครับต่อไปมาดูวิธีการตั้งกล้องก่อนนะครับเพื่อนพี่ก็บอกว่าจะตั้งยังไงนะครับเพื่อนพี่ครับ การตั้งกล้องครับตั้งกล้องที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเราต้องมีขายึดปืนนะครับยึดให้มันแน่นนะครับอย่างนี้นะครับให้เป็นระนาบเดียวกันนะครับเพราะว่าเราจะเทสประมาณสองครั้งหรือสามครั้งเท่านั้นเองครับมันจะแม่นยำกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีขายึดปืนอย่างนี้นะครับ เราจะ ตั้งลูกนะครับมันจะเปลืองลูกนะครับเพราะว่าปืนมันจะแกว่งนะครับเพราะเรายิงเป็นหนึ่งนัดแล้วปุ๊บนะครับเราต้องมาปรับกล้องกล้องตัวนี้นะครับให้มันไปลงตำแหน่งที่เรายิงเข้าไปในเป้านะครับผู้ชมครับ ก็ลักษณะอย่างนี้นะครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะตั้งปืนให้ตรงแล้วก็มันชี้ตรงกับตัวกากบาทสีดำระยะที่สิบเมตรก่อนนะครับผู้ชมครับหลังจากนั้นผมจะยิงนัดแรกให้เพื่อนๆได้ดูแล้วครับแล้ววิธีการปรับปรับยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับผมตั้งตรงแล้วครับเดี๋ยวผมจะใส่ลูกนะครับก็เมื่อกี้ผมอธิบายแล้วครับใส่ลูกทำไงครับเปิดวาล์วหลังนะครับแล้วก็ใส่ลูกลงไปครับแล้วก็คว่ำ ปลายลงลักษณะอย่างนี้นะครับชี้ลงดินแล้วก็ฉีดสองครั้งครับหนึ่ง สอง แล้วก็ปิดบอลวาล์วหลังนะครับปิดบอลวาล์วหลัง นะครับเดี๋ยวมาดูครับผมจะยิงนัดแรกก่อนนะครับให้ตั้งกล้อง ชี้กล้องให้มันตรงกับตัวที่เป็น อ่า สีดำนะครับตรง X ก่อนนะครับยิงไปนัดแรกก่อนว่ามันลูกมันอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวก็ปรับกล้องนะครับเพื่อนๆครับดูนะครับ นัดแรกก่อนนะครับ นัดแรกครับ นัดแรกนะครับอ่ะผมจะไม่ขยับปืนนะครับผมที่ครับอ่ะ ยิงเสร็จนัดแรกครับอ่ะอย่าไปขยับปืนห้ามขยับปืนเด็ดขาดครับอ่ะแล้วหลังจากนั้นครับอ่ะเพื่อความแน่ใจนะครับอ่ะเราก็ไปดูที่เป้าอีกว่าลูกมันอยู่ตรงไหนครับเพราะสีดำมันจะดูยากนะครับเดี๋ยวผมไปดูเป้าก่อนนะครับ ครับสมาชิกครับมาดูเป้านะครับนัดแรกครับ เป้านัดแรกก็ อยู่ในกลุ่ม X ครับเพื่อนๆครับแต่ว่ามันจะเฉียว X ไปนิดเดียวเห็นไหมเพื่อนๆครับอ่ะ X จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะมันจะเฉียวไปนิดเดียวครับอ่ะตัวนี้ผมยังไม่ตั้งกล้องนะครับเพื่อนๆครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปรับให้มันลงมาตรง X อีกสักหนึ่งคลิกนะครับอ่ะหนึ่งคลิกนะครับอ่ะหรือว่าหนึ่งมิลลิเมตรครับอ่ะผมจะ กดให้มันตรง X ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วจะยิงอีกทีว่ามันจะโดนหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ ครับก็เมื่อกี้ผมไปดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ไขควงแบนนะครับอ่ะปรับให้มันลงกว่าให้มันลงไปตรงไอ้ตรงกับ X นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปรับให้ลง X นะครับ เพราะเมื่อกี้ปืนยังไม่ขยับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปรับนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยิงอีกครั้งนะครับว่าว่ามันจะ ตรง X หรือเปล่านะครับอ่ะก็ใส่ลูกเหมือนเดิมครับอ่ะ เปิดวาล์วหลังนะครับอ่ะแล้วก็ใส่ลูกนะครับอ่ะ แล้วก็คว่ำปลายลงชี้ดินเหมือนเดิมนะครับพี่ครับอ่ะก็จีดสองครั้งครับหนึ่งสอง แล้วก็ปิดบอลวาล์วหลังนะครับอ่ะแล้วก็มาดูครับว่า นัดต่อไปมันจะตรง X หรือเปล่านะครับอ่ะ ดูนัดต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูเป้านะครับอ่ะว่ามันจะตรงหรือเปล่าครับ ครับเพื่อนๆสมาชิกครับขึ้นบนนะครับเมื่อกี้ผมปรับเยอะไปขึ้นบนเดี๋ยวผมจะปรับใหม่นะครับอ่ะเมื่อกี้ผมกลับกลับผิดผิดทางนะครับอ่ะผมจะอ่าให้มันลงล่างแต่ว่าเมื่อกี้ผมปรับขึ้นบนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปรับใหม่อีกทีให้มันลงมาตรงนี้นะครับอ่ะเมื่อกี้ปืนยังไม่ขยับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปรับให้มาตรง X ตรงนี้นะครับเพื่อนสมาชิกครับอ่ะสักครู่นะครับ ผมจะปรับให้ลงข้างล่างอีกนะครับเพื่อนสมาชิกครับอ่ะก็เมื่อกี้ผมปรับสับสนหน่อยหน่อยนะครับ นะครับอ่าผมปรับลงล่างแล้วนะครับเพื่อนพี่ครับอ่าเดี๋ยวก็ใส่ลูกครับเปิดวาล์วหลังเหมือนเดิมครับอ่า ใส่ลูกนะครับ แล้วก็ฉีดแก๊สเหมือนเดิมครับอ่าสองครั้งนะครับหนึ่ง สอง ปิดวาล์วหลังนะครับอ่าแล้วก็มาดูครับอ่ะนัดนี้มันจะตรง X หรือเปล่านะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยผม ปรับจากลงขึ้นบนนะครับอ่ะ เลยต้องปรับปรับใหม่นะครับ ดูครับ ขากล้องต้องนิ่งนะครับเพื่อนๆครับมาดูครับ มาดูครับนัดนี้จะเข้าเป้าหรือเปล่านะครับ ครับเพื่อนๆสมาชิกครับนัดนี้ก็มาอยู่ขอบนี่นะครับเดี๋ยวผมจะปรับ อีกหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆครับระยะของ x นะครับมันลงได้แล้วนะครับจากบนนะครับลงมาล่างก็ x ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะยิงซ้ำอีกทีนะครับว่า เมื่อกี้ผมสั่นหรือหรือปืนมันแกว่งนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะยิงอีกซ้ำอีกทีหนึ่งก่อนก่อนที่ว่าจะมาดูว่ามันจะเข้าจุดเดียวหรือเปล่าถ้ามันยังเข้าจุดเดียวแสดงว่าเราต้องปรับมาขวาอีกนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับมาดูต่อนะครับนะผมใส่ลูกเติมแก๊สแล้วนะครับนะเดี๋ยวมาดูว่าผมจะยิงซ้ำอีกทีว่ามันจะเข้าเป้าหรือเปล่านะครับ มาดูครับว่ามันจะเข้าเป้าไหม โอเคนะครับไปดูเป้ากันนะครับเพื่อนๆครับ ครับสมาชิกครับผมยิงซ้ำแล้วนะครับมันเข้าเป้าที่เดิมนะครับแสดงว่า ลูกไปซ้ายนะครับผมต้องปรับมาทางขวาหน่อยนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะไปปรับลงมาทางขวานะครับเพื่อนๆครับเข้าไปดูครับ ครับสมาชิกครับผมกดเลื่อนมาทางขวาแล้วนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมายิงดูครับว่ามันจะเข้าเป้า X หรือเปล่านะครับผมจะเอา กากบาทลงที่ X เลยนะครับเพื่อนๆครับมาดูครับ ครับดูเป้านะครับ ครับสมาชิกครับก็ เก้า เอ็กซ์ นะครับอ่ะกระจายเลยนะครับเพื่อนๆครับอ่ะก็เดี๋ยวผมจะมายิงกระป๋องดูนะครับว่ามันจะโดนหรือเปล่าตูดปลากระปะอ่าตูดปลากระป๋องนะครับเพื่อนๆครับอ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ข้างบนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ครับสมาชิกครับต่อไปก็ตูด ปลากระป๋องนะครับอ่าตั้งอยู่บนเป้านะครับอ่าสี่เหลี่ยมอ่าบนเป้ามาตรฐานนะครับข้างบนนะครับมาเดี๋ยวมาดูครับว่า ตูดปลากระป๋องจะโดนหรือเปล่านะครับ ตูดปลากระป๋องนะครับ ครับตูดปลากระป๋องนะครับเพื่อนๆครับเข้ามาดูครับ ก็วันนี้ก็ ตั้งคร่าวๆนะครับเพื่อนๆครับผมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนะ ว่ามันตั้งคร่าวๆมันได้หรือเปล่านะครับนะสำหรับ ตั้งสโคปนะครับ ตูดกระป๋องครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ไม่โดนกึ่งกลางนะครับ ก็เมื่อกี้สั่นไปหน่อยก็ได้ประมาณนี้นะครับวิธีการตั้งกล้องสโคปนะครับเพื่อนๆครับ ตูดปลากระป๋องครับ ครับสมาชิกครับก็วันนี้ก็ไอ้ตั้งเป้าไว้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับตัวตั้งเป้าตั้งกล้องสโคปนะครับวันนี้ก็ ตั้งให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อนๆครับตั้งเป้ากระดาษนะครับแล้วก็ ตูดปลากระป๋องนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่ายังไม่ละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะไปทำสีนะครับเพื่อนๆครับสำหรับตัวนี้ตัวสายล่านะครับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบครับก็สิบไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กดกระดากด subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอครับวันนี้ก็ทำเป้าให้นะครับตั้งกล้องให้ในระยะที่สิบเมตรนะครับเพื่อนๆครับผมบอกแล้วต้องตั้งเป้าในระยะที่ใกล้ๆก่อนนะครับสิบเมตรก่อนนะครับพอมันเข้าเป้าแล้วก็เลื่อนขยับไปที่ยี่สิบเมตรนะครับสามสิบเมตรแล้วก็สี่สิบเมตรนะครับตามที่เพื่อนเพื่อนสมาชิกชอบนะครับข้อสำคัญเราก็ต้องมีขานะครับขายึด Pvcgas ของเราด้วยนะครับเพื่อนๆครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ